พร้อมมากค่ะทุกคน พร้อมพาลุยนะคะพาลุยหน้างานตอนนี้โอมีการพัฒนานะคะที่ดินที่เขาพระนะคะหนึ่งแปลงซึ่งตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำนะคะบ่อน้ำดั้งเดิมเราก็มาพัฒนาถมดินปรับดินให้ได้พื้นที่ที่แบบว่าพร้อมสร้างบ้านนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆเลยนะตอนนี้ทุกคนเห็นไหม รถแมคโครหน้างานนะคะนี่คือคันที่หนึ่งนะคะ คันที่สอง คันที่สาม ที่ดินแปลงใหญ่มากไหมเฮ้ยไม่เลยไม่ใหญ่นะคะทำไมต้องใช้รถเยอะขนาดนี้ทุกคนทำไมต้องใช้รถเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะงานไม่ใหญ่แน่นะวิไม่ใหญ่แน่นะนี่วิวเขาสวยมากเลยนะแปลงนี้ใครได้ไปถือว่าจะโชคดีมากๆเลยนะคะราคาไม่แพงนะทุกคน นี่มาเดี๋ยวจะแพลนกล้องให้ทุกคนดูก่อนนะตอนนี้ที่โอเข้ามาตรวจงานเนี่ยก็คือหนึ่งเลยทุกๆครั้งที่เราอ่ะได้มีการสั่งงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมช่างทีมแมคโครทีมตัดหญ้าทีม ทีมทำรั้วก็ตามนะคะเราก็ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบหน้างานของเรานะคะให้มีความเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือตรงตามที่โอเนี่ยได้สั่งงานหรือว่าได้คุยไว้ไหมนะคะแมคโครสามคันทั้งหมดตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะว้าวอะไรขนาดนั้นมาดามโอเล่นงานใหญ่อีกแล้วหรือเปล่างานอ่ะไม่ใหญ่หรอกค่ะแต่แค่เล่นงานคือเล่นใหญ่เท่านั้นเองนะคะไปดูกันค่ะที่ดินตรงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลสาลิกานะคะอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะเป็นเขตติดต่อเขาพระนะคะเป็นที่ดินที่วิวเขาสวยแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยวันนี้นะคะโอกำลังพัฒนาพื้นที่นะคะจากที่ดินธรรมดาจะกลายเป็นไม่ธรรมดาแล้วก็จะกลายเป็นที่ดินที่แบบว่ามีมูลค่ามหาศาลเลยนะคะทุกคน นี่ ทุกครั้งที่เวลาโอลงหน้างานนะคะโอก็จะมีความพร้อมนะคะ คือใส่รองเท้าบูทเรียบร้อยนะคะแต่บางวันก็ไม่มี แมคโคร แมคโครถอดเสื้อทำงานเลยทุกคนไม่รู้เห็นกันไหมเนี่ย คันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามนะคะคันที่สามกำลังจอดอยู่นะคะ กำลังจอดอยู่นี่ คือหน้างานนะคะทุกๆงานเนี่ยมีความ standby ตลอดเวลาเลยตรงนี้เมื่อก่อนนะเป็นบ่อน้ำนะคะเราก็ปรับขยายนะคะให้บ่อเนี่ย กลายเป็นนะคะเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ซะเลยนะนี่ ตอนนี้ก็ถมดินมาได้แล้วในระดับหนึ่งนะทุกคน นี่เลยค่ะ วิวสวยมากที่ดินแปลงนี้เสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะทุกคนมาดูกันนะ เกิดจากความสวยหรือไม่สวยเนี่ยด้วยนะคะฝีมือโอเองนะโอไม่ใช่เจ้าของนะทุกคนโอเป็นแค่นายหน้าแต่ว่าโอคอยดูแลหน้างานอัปเดตนะคะให้ลูกค้าชมเรื่อยๆในแต่ละงานแต่ละวันของโอนั่นเองเนาะ นอกจากตรวจงานนะคะขุดดินแมคโครถมดินแล้วนะคะโอก็เข้ามาตรวจในเรื่องของการทำรั้วให้ลูกค้านะคะ นี่เลย โอดูแลให้ลูกค้านะคะ การทำรั้วก็โอหาช่างมาให้นะคะ ก็ควบคุมดูแลกำกับให้ ถามว่ามีค่าจ้างอะไรไหมไม่มีค่ะทำด้วยใจล้วนๆเลย และงานทุกอย่างที่โอรับผิดชอบดูแลให้ต้องเป๊ะนะคะ ช่างคนไหนที่ทำงานกับโอเนี่ย ถ้าแบบว่าไม่ตรงปกเนี่ย เราก็ทำงานแค่งานนี้งานเดียวนะคะ นี่เลย อ่า รั้วก็ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จคือถ้าเกิดว่า ติดลวดหนามก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือตั้งเสาเสร็จทั้งผืนเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ ล้อมรั้วลวดหนาม ล้อมลวดหนามก็สวยแล้ว นี่ แปลงนี้ก็มีลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ โอก็อาสาดูแลให้ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะ ทำด้วยใจนะคะ ลูกค้าน่ารักเราก็น่ารักให้ลูกค้าไป เดี๋ยวจะไปดูนะคะ อีกมุมหนึ่งของการพัฒนาพื้นที่อีกแปลงหนึ่งนะทุกคน ที่ดินของเราสวยทุกแปลงนะทุกคน นี่คือทีมงานมาดามโอ เดินมารอล่วงหน้านะคะ เดินจากเสาสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ เดินกว้างๆเลย สิบห้าก้าวถึงตรงไหนนะคะ สิบห้าก้าวแบบนี้นะคะ หนึ่งก้าวเท่ากับหนึ่งเมตร นี่ อ่ะ นางแบบของเรานะคะ ตอนนี้สวยมากนะคะ เพิ่งไปศัลยกรรมที่เกาหลีมา จำไม่ได้ เออ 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 สิบห้า เหรอ โอเค ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ โอมายืนอยู่ข้างบ่อเรียบร้อยแล้วนะ ทุกครั้งที่โอลงพื้นที่ตรวจงานเนี่ย โอจะต้องเดินตรวจนะคะ ให้ครบ ให้ครบทุกซอกทุกมุมเลยยืนดูแต่ละมุมนะคะ ว่าได้ฉากไหม ได้ระดับไหม แมคโครทำงานเป็นยังไง ทำงานดีไหม ตรงตามที่เราได้คุยไว้หรือเปล่านะคะ ถ้าแมคโครทำงานดี ทำงานตรงตามสเปคเนี่ย แน่นอนแหละงานโอก็จะจ้างทีมนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าแต่ละทีมที่โอโอได้ใช้บริการเนี่ย โอจ้างอย่างต่อเนื่อง เพราะว่านะคะ ไว้ใจได้แล้วโอเองอ่ะไม่ต้องเข้ามาดูแล เพราะว่าโอมีหน้างานหลายๆจังหวัดแล้วโอต้องไปดูแลนะคะ ถ้าเกิดว่าแมคโครคันไหนที่โอไว้ใจไม่ได้โอรู้สึกว่ามันต้องคอยระแวงอ่ะ คอยกลัว โอก็จะไม่เอาแล้วนะคะ แต่ว่าทีมนี้เป็นทีมที่น่ารักมากๆเลยนะ ดูแลงานให้โอเป็นอย่างดีเลย ใครที่จะใช้บริการนะคะ รถแมคโครที่จังหวัดนครนายกนะทุกคนจ้างได้ทีมนี้นะคะ เสี่ยเก่งเจ้าพ่อนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ ไปเดี๋ยวจะลงพื้นที่นะคะ ตรงเนี้ยไปตรวจงานลักษณะของพื้นดินที่เรากำลังขุดกำลังถมเนี่ยเป็นยังไงนะ ทุกคนไปชมพร้อมๆกับโอเลยค่ะ ตามมาค่ะ ตรงนี้จริงๆแล้วว่าสมัยก่อนเป็นบ่อแต่ว่าบ่อไม่ได้ลึกมากนะอารมณ์เหมือนเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะบ่อเลี้ยงปลาแล้วเราก็เริ่มนะคะขุดลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ได้ดินนะคะให้ได้ดินมากขึ้นแล้วก็ดินไม่พอเนี่ยจะซื้อดินมาถมเพิ่มนะคะดินมาถมเพิ่มเพื่อพัฒนาให้ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่น่าอยู่ไปเลยนะจริงๆแล้วตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยวิวเขาแบบสามร้อยหกสิบองศานะคะนี่คือระดับดินนะคะอยู่ตรงนี้ นี่ แมคโครของเรานะคะจะทำงานกันอยู่สามคันนะคะคันที่หนึ่งเนี่ยจะจกดินจากข้างล่างคันที่สองก็จะต่อดินไปนะคะแล้วก็ คันที่สามก็จะรอรับตรงนั้นตอนนี้คือเอ่อคนขับไม่อยู่น่าจะออกไปไหนไม่รู้นะคะกินข้าวห้องน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะจริงๆอ่ะค่ะหน้างานแบบนี้ มันต้องใช้รถทอยนะคะเพื่อให้งานเราเร็วงานเราไวนะคะทอยดินไป วางณจุดที่เรามีความต้องการแต่ตอนนี้ทำแบบนั้นไม่ได้ด้วยสภาพดินเนี่ยรถหกล้อเข้ามาวิ่งไม่ได้ก็เลยต้องเนี่ยค่ะใช้รถนะคะแมคโครทอยกันไปนะคะทีละคันสองคันงานนี้เราจะจบกี่วันทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ นี่เลยค่ะ เดินตรวจแบบว่า <laughs> ทุกซอกทุกมุมนะคะทุกจุดเลยทำไมต้องตรวจนะคะเวลาที่เราได้รับมอบหมายจากเจ้าของงานเนี่ย เขาไว้ใจเรานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจงานให้เขาแบบว่าตรงไปตรงมาให้นะคะแมคโครทุกคันก็ถือว่าทำงานได้ดีมากๆนะคะหน้างานวันนี้ก็โอเคเลยแหละประทับใจนะคะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆเลยพัฒนาเสร็จแล้วนะคะอาจจะขายเปิดขายนะทุกคนลองมารอดูลองมารอชมกันนะเห็นไหมวิวเขาล้อมอยู่ในชุมชนนะคะตรงนี้ที่ดินทั้งหมดเลยประมาณหนึ่งไร่กว่าๆนะคะจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าน่าอยู่มากอ่ะทุกคนน่าอยู่มากๆเลยนะสนใจรีบๆมาดูกันนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะเดี๋ยวจะเปิดขายพื้นที่รวมทั้งหมดตรงนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนจะได้แบบว่าได้ที่ดินที่แบบว่าบรรยากาศดูน่าบรรยากาศดีแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะนี่แหละค่ะ คือการตรวจงานของโอในแต่ละวันแต่ละวันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะทุกวันเนี่ยโอต้องลงพื้นที่นะคะรีวิวที่ดินให้ลูกค้าแล้วก็ตรวจงาน ตามที่โอได้รับมอบหมายนะคะ